สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก Facebook วันนี้ก็เป็นวันที่ 31 มีนาคมแล้วนะครับ 2564 นะครับ พรุ่งนี้ก็จะเป็น วัน สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ เดือน วันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายแล้วของเดือนมีนาคมนะครับวันพรุ่งนี้ก็จะเป็น วันที่1นะครับของเดือนเมษายน 2564 นะครับ วันนี้เราก็มาดูข้อมูลนะครับสูตรเลขวิ่ง บนนะครับตัวเดียวกันอีกสักสูตรนะครับเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้นำไปวิเคราะห์นะครับแล้วก็ตัดสินใจกันนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ ส่วนผลการคำนวณนะครับจะออกมาตรงกับผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือไม่นะครับก็ไม่มีใครทราบได้นะครับ ไม่มีใครที่จะสามารถทราบได้ว่าผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นนะครับจะเป็นเลขอะไร การคิดและก็คำนวณตัวเลขเป็นเพียงนะครับการคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับจงใช้วิจารณญาณนะครับของท่านในการรับชมแล้วก็ตัดสินใจในข้อมูลนะครับสุดท้ายด้วยตัวของท่านเอง ทุกๆข้อมูลนะครับที่จัดทำขึ้นเพื่อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ มาดูนะครับสำหรับวิธีแล้วก็การคำนวณสูตรนี้นะครับมีสถิติอยู่ที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 งวดรวดนะครับ เป็นสูตรวิ่งบนตัวเดียวนะครับมาหรือไม่มานะครับงวดนี้รุ้นกันในวันพรุ่งนี้นะครับ <coughs> สูตรนี้มีวิธีการคำนวณนะครับใช้หลักแสนครับจำนวน4ครั้งหลัก10ล่าง2ครั้งนะครับหลักหน่วยล่าง1ครั้งหลัก10เลขหน้าครั้งที่1 1ครั้ง หลักร้อยนะครับเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งหลัก10เลขท้ายครั้งที่2 2ครั้งบวกด้วยเลข6คงที่ บวกตัวเลขมากกว่า1ครั้งนะครับ2นะครับบวกกัน4ครั้งได้8นะครับ5บวกกัน2ครั้งได้10ใช้เฉพาะนะครับหลักหน่วยคือเลข0นะครับ2บวกกัน4ครับ2บวกกัน2ครั้งได้4นะครับ <coughs> งวดแรกจะได้เท่ากับ8บวก0เท่ากับ8นะครับ8บวก7ได้15 15บวก2ได้17 17บวก6ได้23 23บวก4ได้27 27บวก6ได้เท่ากับ33นะครับงวดแรกได้เป็นวิ่ง3นะครับตัวเดียว รางวัลเลขท้าย3ตัวบนนะครับ893วิ่งตัวเดียว3นะครับเข้าไปที่หลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่1 มาดูงวดที่2กันต่อเลยครับ8 1เป็น8 8 2 16นะครับ8 3 24 8 4 32ได้2นะครับ5บวก5ได้10ได้0 1บวก1ได้2งวดที่2ได้เท่ากับ2บวก0เท่ากับ2 2บวก9ได้เท่ากับ11 11บวก5ได้16 16บวก1ได้17 17บวก2ได้19 19บวก6ได้เท่ากับ25นะครับใช้ผลหลักหน่วย เลข5รางวัลเลขท้าย3ตัวบนนะครับออก051วิ่ง5นะครับตัวเดียวเข้าไปที่หลัก10บนนะครับถูกเป็นงวดที่2ต่อมางวดที่3นะครับ2บวกกัน4ครั้งได้8นะครับ3บวกกัน2ครั้งได้6 4บวกกัน2ครั้งได้8 8บวก6ได้เท่ากับ14นะครับ14บวก8ได้22 22บวก8ได้เท่ากับ30 30บวก0ได้30 30บวก8ได้38นะครับ38บวก6ได้เท่ากับ44ได้เป็นวิ่งตัวเดียวเลข4นะครับ รางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก404 404วิ่ง4นะครับตัวเดียวเข้าไปที่หลักร้อยนะครับแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับถูกเป็นงวดที่3ต่อมาเป็นงวดที่4นะครับงวดที่4 5บวกกัน4ครั้งได้20นะครับได้0 4บวก4ได้8นะครับ6บวก6ได้12ได้2งวดที่4นะครับ0บวก8เท่ากับ8 8บวก0เท่ากับ8 8บวก5ได้13 13บวก0ได้13 13บวก2ได้15 15บวก6ได้เท่ากับ21ได้1นะครับ รางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก661วิ่ง1นะครับตัวเดียวเข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับถูกเป็นงวดที่4ต่อมางวดที่5นะครับ91เป็น9 92 18 93 27 94 36ก็จะได้เท่ากับ6นะครับต้นที4บวก4ได้8นะครับแล้วก็5บวก5ได้10งวดที่5นะครับ6บวก8ได้เท่ากับ14 14บวก6ได้20 20บวก6ได้26 26บวก2ได้28 28บวก0ได้28 28บวก6ได้เท่ากับ34ได้เป็นวิ่ง4นะครับตัวเดียว รางวัลเลขท้าย3ตัวบนนะครับออก994 994วิ่ง4นะครับตัวเดียวเข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับถูกเป็นงวดที่5 ต่อมางวดที่6นะครับ1บวกกัน4ครั้งได้4 8บวกกัน2ครั้งได้16 3บวกกัน2ครั้งได้6 4บวก6ได้เท่ากับ10 10บวก4ได้14 14บวก9ได้23 23บวก8ได้เท่ากับ31 31บวก6ได้37 37บวก6ได้เท่ากับ43ได้เป็นวิ่งตัวเดียว3นะครับ รางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก303วิ่ง3นะครับตัวเดียวเข้าไปที่หลักร้อยบนนะครับแล้วก็หลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่6ต่อมางวดที่7นะครับ2บวกกัน4ครั้งได้8นะครับ7บวกกัน2ครั้งได้14 1บวกกัน2ครั้งได้2 8บวก4ได้12นะครับ12บวก0ได้12 12บวก7ได้19 19บวก5ได้24 24บวก2ได้26 26บวก6ได้เท่ากับ32ได้วิ่งตัวเดียวเป็นเลข2นะครับรางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก628วิ่ง2นะครับตัวเดียวเข้าไปที่หลัก10บนนะครับถูกเป็นงวดที่7ต่อมางวดที่8นะครับ8 4 32ได้2นะครับ1บวก1ได้2 2บวก2ได้4 2บวก2เท่ากับ4นะครับ4บวก9ได้13 13บวก3ได้16 16บวก3ได้19 19บวก4ได้เท่ากับ23 23บวก6ได้เท่ากับ29ได้เป็นวิ่งตัวเดียวเลข9นะครับ รางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก395วิ่ง9เข้าไปที่หลัก10บนนะครับถูกเป็นงวดที่8ต่อมาเป็นงวดที่9นะครับ3 4ได้12นะครับ1บวก1ได้2แล้วก็6บวก6ได้12ก็จะได้เท่ากับ2บวก2เท่ากับ4นะครับ4บวก5เท่ากับ9 9บวก5ได้เท่ากับ14 14บวก5ได้เท่ากับ19 19บวก2ได้เท่ากับ21 21บวก6ได้เท่ากับ27รางวัลเลขท้าย3ตัวบนนะครับงวดต่อมาออก307วิ่ง7นะครับตัวเดียวเข้าไปที่หลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่9 ต่อมาเป็นงวดที่10นะครับ9 4 3 16ได้6นะครับ9บวก9ได้18 5บวก5ได้10 6บวก8ได้เท่ากับ14 14บวก7ได้เท่ากับ21 21บวก0ได้21 21บวก6ได้27 27บวก0ได้27 27บวก6ได้เท่ากับ33ได้เป็นวิ่งตัวเดียว3นะครับรางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก603นะครับ603วิ่ง3ตัวเดียวเข้าไปที่หลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่10ต่อมาเป็นงวดที่11นะครับงวดที่11 4 4นะครับ4 1เป็น4 4 2เป็น8 4 3 12 4 4 16นะครับ3บวก3ได้6 1บวก1ได้2 6บวก6ได้12นะครับ12บวก9ได้21 21บวก6ได้27 27บวก8ได้35 35บวก2ได้37 37บวก6ได้เท่ากับ43รางวัลเลขท้าย3ตัวบนนะครับงวดต่อมาออก538 538วิ่ง3นะครับตัวเดียวเข้าไปที่หลัก10บนนะครับถูกเป็นงวดที่11และทีนี้ก็มาถึงงวดที่12นะครับ8 4 36นะครับ8 4 32นะครับโทษที7บวก7ได้14นะครับ0บวก0ได้0ก็จะได้เท่ากับนะครับ2บวก4เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9 9บวก9เท่ากับ18 18บวก8ได้เท่ากับ26 26บวก0ได้26 26บวก6ได้เท่ากับ32ได้เป็นวิ่ง2ตัวเดียวนะครับรางวัลเลขท้าย3ตัวบนงวดต่อมาออก4 2 2วิ่ง2นะครับตัวเดียวเข้าไปที่หลัก10แล้วก็หลักหน่วยบนนะครับถูกเป็นงวดที่12ส่วนนี้มีสถิตินะครับอยู่ที่12งวดนะครับเด่นอยู่ที่ หลัก10และก็หลักหน่วยนะครับส่วนหลักร้อยนั้นก็เป็นนะครับของแถมเท่านั้นเองนะวันนี้เพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับสูตรนี้จะ เข้าอยู่ที่นะครับ10กับหน่วยบนเท่านั้นนะครับมีร้อยก็คือตัวเลขที่มันเบิ้ลมาด้วยกันนั่นเองนะครับก็คือ404นะครับมี4ติดหลักร้อย1ตัวนะครับ303นะมีร้อยติดหลักร้อย1ตัวนะครับดังนั้น สูตรนี้ถ้ามานะครับจะต้องอยู่ที่หลัก10และก็หลักหน่วยเท่านั้นนะครับมาดูกันเลยในงวดที่จะมาถึงนี้กันนะครับ8 4 36นะครับ1บวก1ได้เท่ากับ2นะครับแล้วก็5บวก5ได้เท่ากับ10งวดนี้ได้นะครับเด่นวิ่งตัวเดียวสำหรับสูตรนี้นะครับก็คือ6บวก2ได้8นะครับ8บวก9ได้17 17บวก3ได้เท่ากับ20 20บวก2ได้22 22บวก0ได้22 22บวก6ได้เท่ากับ 8 4 32นะครับโทษที บวกผิดนะครับ2บวก2ได้4นะครับ4บวก9ได้13 13บวก3ได้16 16บวก2ได้18 18บวก0ได้18 18บวก6ได้เท่ากับ24นะครับได้เป็นวิ่งนะครับ4ตัวเดียวนะจะมาหรือไม่นะครับในงวดนี้นะวิ่ง4นะครับถ้ามาชนนะครับกับ วิ่งตัวเดียว2นะครับก็จะเป็นนะครับ24นะ2442นะครับ ในชุดสรุปมีหรือไม่นะครับ2442นะเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในชุดสรุปกันนะครับ24นะครับ42นะมีนะครับเป็นตัวเลขไปกลับกันมานะครับ24แล้วก็42นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะถ้ามานะครับใน2สูตรนี้ที่ตรงกันนะครับ2กับ4นะครับที่มานะในสูตรเลขวิ่งนะครับ มีสูตรเลขวิ่งอีก1สูตรนะครับวิ่ง นี่วิ่งล่างนะครับ วิ่งบน8นะจะมาหรือไม่นะครับวิ่งบน8นะถ้ามานะครับ8 2 4นะครับ8 4 2 8 2 8 4นะครับ2 4นะ2 4 2 8 4 8นะก็จะอยู่ในประมาณนี้นะครับถ้าสูตรวิ่งนะ2สูตรนี้ที่มาถ้ามานะครับ4มานะครับ2มาหรือว่า8มานะครับถ้า8มา ถ้า2สูตรนี้มานะครับ2 4มา9จะมาหรือไม่นะครับที่หลักร้อยนะนี้ลองไปวิเคราะห์พิจารณากันดูนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านข้อมูลแล้วก็แนวทางเป็นเพียงการคาดคะเนเท่านั้นนะครับ เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้นำไปวิเคราะห์พิจารณานะครับในการ ประมวลผลเพื่อการนะครับเลือกซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ขอให้งวดนี้โชคดีทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ